สวัสดีครับ ก่อนอื่นกระผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ กระผมชื่อ teerapun thongsakul ปัจจุบันนี้กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะนิติศาสตร์สาขาวิชานิติศาสตร์ วิดีโอที่ผมจะทำขึ้นในเร็วๆนี้ เป็นวิดีโอชุดหนึ่ง ที่ผมได้รับแรงบันดาลใจจากละอ่อนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ได้ส่งสกายมาหากับผมแต่คืนนี้ว่า อ๋อ ลืมไปครับ กระผมขออนุญาตที่จะอู้ภาษาเหนือ ขออู้เป็นกำเมืองเนาะ วิดีโอที่ผมจะทำเนี้ย ที่จะทำขึ้นเร็วๆนี้นะ นี่นะครับ กระผมจะทำจะคลายปัญหาเรื่องของคำว่าคอร์รัปชัน มีละอ่อนคนหนึ่งมาถามผมว่า คอร์รัปชันคืออะหยัง เนี่ยหยังต้องคอร์รัปชัน คอร์รัปชันเพื่ออะไร คอร์รัปชันแล้วจะได้อะหยัง คอร์รัปชันแล้วจะเสียอะหยัง การเปรียบเทียบข้อได้เปรียบเสียเปรียบการอาศัยช่องว่างของคอร์รัปชันมันเกิดขึ้นมาจากไหน มีละอ่อนที่สหรัฐส่งสกายมาถามผม จนผมสามารถที่จะตอบคำถามได้หมดทุกคำถาม ตอนนี้ผมก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาว่า กระผมจะทำเรื่องเกี่ยวกับคลายปัญหาคอร์รัปชันมันคืออะไร เราจะทำให้คอร์รัปชันมันดีขึ้นหรือว่าหายไปจากสังคม แล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาจะใด ที่สำคัญเร็วๆนี้พบกับสารคดีคลายปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันแล้วมาติดตามชมกันนะครับ ขอสวัสดีครับ